ปีนี้ท่วมหนักนะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยถือว่าหนักกว่ารอบปี63อ่ะ
เออ เออ เออ
รอบที่ยุคพลเอกประยุทธ์นะอยากหนักกว่ารอบนี้ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันหนักมากถึงขนาดนี้เหมือนกับที่หลายคนเขานินทาว่ายุครัฐบาลของตระกูลชินวัตรเนี่ยมันจะมีปัญหากับน้ำหรือว่าจะถูกโฉลกกับน้ำก็ไม่รู้ได้นะยุคคุณทักษิณเป็นนายกมันก็เจอสึนามิเนี่ยก็ถือว่าน้ำเหมือนกันใช่ไหมยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปเจอน้ำท่วมใหญ่ปี53ทั่วประเทศและนี่พอคุณอุ๊งอิ๊งก็น้ำท่วมทั้งเหนือทั้งใต้เลยแล้วก็หนักด้วยไม่ใช่ท่วมธรรมดาธรรมดา
เออ ครับ กลับบ้านบ้างหรือเปล่าเขาเนี่ยอาเพศ2 ปีแล้วเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเกิดอาเพศเนี่ย
ครับ ครับ
ไหวไหมเนี่ย
ก็โอ้โหท่วมปีนี้ท่วมหนักนะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยถือว่าหนักกว่ารอบปี63อ่ะ
เออ เออ เออ
รอบที่ยุคพลเอกประยุทธ์นะอยากหนักกว่า รอบนี้ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันหนักมากถึงขนาดนี้มันก็อาจจะเหมือนกับที่หลายคนเขานินทาว่ายุครัฐบาลของตระกูลชินวัตรเนี่ยมันจะมีปัญหากับน้ำ หรือว่าจะถูกโฉลกกับน้ำก็ไม่รู้ได้นะ
เออ
ยุคคุณทักษิณเป็นนายกมันก็เจอสึนามิเนี่ยก็ถือว่าน้ำเหมือนกันใช่ไหมเจอยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปเจอน้ำท่วมใหญ่ปี 53ทั่วประเทศและนี่พอคุณอุ๊งอิ๊งก็น้ำท่วมทั้งเหนือทั้งใต้เลยแล้วก็หนักด้วยไม่ใช่ท่วมธรรมดาธรรมดาเพราะก็เลยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
ครับ อืม
มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับภัยพิบัติทางน้ำอะไรหรือเปล่า
มันอาเพศนะครับและในฐานะเป็นคนใต้
ครับ
ไม่ช้ำใจเหรอครับมาแล้วแล้วก็เกิดอย่างนี้ขึ้นแล้วก็ แทบจะต้องเอาผ้าแดงไปปูและกราบเขาให้เขามาเนี่ย มันถูกต้องไหม
<laughs> ก็ว่าผมก็เข้าใจว่าเขาก็คงจะไม่สบายใจอะนะ หลังจากมีกระแสกดดันทางสังคม อยู่ตลอด ว่าเมื่อไหร่จะลงไปภาคใต้สักทีเมื่อไหร่จะลงไปภาคใต้สักที แล้วก็วนเวียนอยู่ แถว <laughs> แถว ทางใต้อะแหละ
เออ
ก็น่าจะ หลังจากที่ไปผมว่าก็คงคิดได้แหละหลังจากไปมาเลเซีย แล้วมันก็ติดกับชายแดนไทยอยู่แล้ว ก็คงจะคิดได้ว่าโอเคท่านก็ตัดสินใจ แบบทันด่วนลงพื้นที่ภาคใต้สักที ก็เลยวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ลงไง ก็ดีผมก็ในความเห็นผมก็พูดกับเขาว่าจริงๆถ้าเขาเป็นนักการเมืองเนี่ยเขาควรจะลงตั้งนานแล้ว เพราะว่านักการเมืองเนี่ยถ้าหากว่าประชาชนมีปัญหาประชาชนเดือดร้อนเนี่ยจะต้องเห็นหน้านักการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปน้ำไม่แห้งหรอกผมก็รู้ว่าน้ำไม่แห้งอะไรก็ไม่นั่นหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องขวัญกำลังใจความรับผิดชอบเรื่องสปิริตอันนี้สำคัญ แต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งผมก็ไม่ทราบเหตุผลคนใดหรือว่าคนที่วางแผนให้เขาคนที่คิดให้เขาคิดอย่างไรนี่ไม่ทราบได้เพราะมันก็ อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของนักการเมืองทั่วไป
นักการเมืองต้องอย่างอุ๊งอิ๊งน้ำท่วมใต้กูไปเหนือน้ำท่วมเหนือกูมาภาคกลางน้ำท่วมใต้กูไปต่างประเทศ สงกรานต์กู
ไปฮ่องกง
ซอฟต์พาวเวอร์ฮ่องกง